นี่นะหมายจับศาลอาญานะกรุงเทพใต้ที่ 66/67 นะ วันที่ 17 มกราคม 2567ด้วยเรานะนายสุรศักดิ์ ต้องหากระทำความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นนะครับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์หรือโดยผ่านสิ่งเช่นว่านั้นเข้าไปด้วยประการใดๆโดยมีอาวุธโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมทำให้เสียทรัพย์ข่มขู่ให้ผู้อื่นตกใจกลัวมีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาต มีอะไรในรถไหม มีปืนไหม
ไม่เป็นไร
ค้นนะ แล้วยามีไหม วางไว้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำให้ดูมา ชี้
ชี้ ถ่ายไหมถ่าย
แล้ว
ภาพนิ่ง
ถ้าบางพูดอย่างนี้ก็เหมือนบางไม่จริงใจมีอะไรคุยกันเลยเนี่ยเดี๋ยวช่วยหลายอย่างนะบางนะ จับแล้วยิงรถเขาไหมจะยิงไง
คือคืนนั้นเนี่ยผมน่ะได้ยิงจริงแต่ว่าไม่ได้จะ
รั่ว
ตั้งใจที่ว่าจะโดนเขาหรือว่าอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยได้เดินมาหาผมเนี่ยเขาได้ถือเหล็กมา ได้ถืออาวุธมาหาผมซึ่งผมเนี่ยอยู่กับลูกกับเมีย